อ่ะโอเคอาจารย์เดี๋ยวเอา
นี่นะครับผม
ตัวเนี้ยครับผม HDMI
อ่า อ่า
เอาออกนะ
อ๋อที่ให้เสียอันนี้ของมันเอาเปิดได้เลยอ่า
เปิด อย่างนี้ได้เลย ใช่ แล้วก็ไอตัวเสียบของ HDMI ฮะ
อ่า
อยู่ตรงรูนี้
อ่า
โอเค
อ่า
รูนี้
อ่าโอเค
เอาเสียบเลยครับ
ใช่เสียบเข้าไปครับ
อันนี้ลูกค้าชาร์จแบตมาแล้วเนาะ
ชาร์จมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ
แต่เราจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มไม่เต็มอ่ะไม่เห็นมีสัญลักษณ์ที่จะบอกเลยชาร์จ
ไฟจะหายไปครับ
อ๋อถ้าชาร์จแล้วไฟจะอ๋อนี่แสดงมันไม่เต็มไม่เป็นไรเพราะเมื่อคืนไม่ชาร์จไป2
อ๋อ
ชั่วโมง
ครับ อันนี้เป็นตัวรับสัญญาณนะครับโอเคปุ๊บ
เออ เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยแม่นรู้เท่าไหร่ <laughs> แต่แล้วก็ถ้าหากว่าจะไม่ชาร์จที่บ้านครับ มันก็ชาร์จจากในรถได้เลยนะ
อ๋อเออ
มันจะมีสายชาร์จอยู่ก็คือตัวสายมันตัวนี้
เออ
ชาร์จในรถ
ก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ HDMI นี่ครับสายตัวเนี้ย
อ่าอ่า
เสียบ
ใช่เสียบของมันที่อยู่แล้วก็ชาร์จแล้วอีกด้านหนึ่งก็
ตัวหัวนี่
แล้วถ้ามันหมดใช่ไหมเพราะบางทีมันแบตมันหมดอ่า
แล้วก็มันจะมีรูชาร์จเล็กๆอยู่ตรงนี้ฮะ
อ๋ออ๋อ
เสียบชาร์จได้เลย
อ๋อชาร์จได้เลย
หรือไม่ก็เราก็เสียบคาไว้เลยก็ได้ครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
อ่าอ่า อ๋อนี่คือรูของมันนะใช่ไหมที่ชาร์จอันนี้มันจะใช้กับพวกไอ้ไฟในนี้เรา
ใช่
ไฟรถครับใช่ใช้ไฟรถครับใช่ครับ
ใช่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  ไม่มีไฟเยอะนะครับ
ตอนนี้ไฟก็ต้อง on
ก็เราต้อง on รถไว้
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็เปิดตัวจอทีวีลงมา
เอาเปิดทีวีโอเคเปิดจอกลางนะครับ ต้องให้ลูกค้า
ติดแล้ว
อ่าอ่า
เดี๋ยวรอมันขึ้น Android TV แป๊บนึงนะครับ
อ๋อ แล้วก็ต้องใช้กับโทรศัพท์เรานี้ก่อนใช่ไหม
เราต้องแชร์เน็ตของเรา
อ่าต้องแชร์ของเราอ่ะลองดูใช่ไหมอ่ะ
เข้า ตัวนี้ ใช่ครับ
เอาเดี๋ยวสอนลูกค้าเปิด ปกติเคยใช้ระบบแชร์เน็ตไหมครับเปิดเขาเรียกว่า Wi-Fi Hotspot นะครับ เคย
วันนั้นที่สอนไว้ไงที่ hotspot อะไรไงเน็ต
ครับเปิด ใช่
ตอนต้นเดือนมันยังมีเยอะอยู่หรอ
ครับ อันนี้กดอะไรครับผม
เดี๋ยวเรานะ
ใส่ถ่านแล้ว
อ๋อใส่ถ่านนะ ค่าตั้งค่าเริ่มต้นทีวี
อ่าน A double A เขาบอกอะไรนั้นก็เลยใส่ไปเรียบร้อย
อ๋อกดสองปุ่มซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ อ่า
เดี๋ยวผมตั้งค่าให้เลยแล้วกันเพราะว่าตั้ง
เออเออ
ครับ
ค่าครั้งแรกแล้วครับ
อ่าอ่า
มันไม่ต้องตั้งใหม่
เออโอเคเนี่ยทำให้หน่อยคนไม่พอจะได้มานั่งอ่านคู่มืออ่านแล้ว
เลือกภาษาไทยโอเค
ครับ
ก็งง
พอเลือกภาษาไทยปุ๊บ
มันไม่ได้
ภูมิภาค เดี๋ยวดูก่อนว่า ภูมิภาคเป็นประเทศไทย
เออ
สักครู่ครับ ตั้งค่าทีวีด้วยโทรศัพท์ Android อย่างรวดเร็วไม่ ข้ามก่อน เลือกเครือข่ายของคุณ
คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ชื่อบลูทูธว่า My Car เนี่ยเจอแล้ว กดเลือกเลย เนี่ย หน้าจอวิดีโอก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ มี TV stick ก็คือเชื่อมเสียง
อ่าอ๋อมันเชื่อม อ๋อเชื่อมเสียงแล้ว
เชื่อมเสียงแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมถอย เดี๋ยว test เลย test เสียงเลย
เปิดเลยครับ เปิดให้ลูกค้าดูเลย ว่าเราใช้ได้ นั่นแหละครับ
เป็นเมลของอาจารย์นี่
เหมือนกันในมือถือครับ
อ๋อก็ใช่เนี่ยเหมือนกันเลยนั่นแหละค่ะ
เหมือนกันในมือถือ
อันเนี้ยผมจะเอาเป็นแบบ เปิดอย่างนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ต้องทำผ่านมือถือ
นั่นลอง
อ่า
play ทั้งอันนี้ว่า